คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงประเทศที่มีประสิทธิภาพในระดับคนทำงานหนึ่งในประเทศที่อยู่แถวหน้าในอาเซียน หรืออาจจะกล่าวได้ว่าระดับโลกเลยก็คือประเทศสิงคโปร์และหนึ่งในพลังแรงงานที่สำคัญก็คือคนต่างชาติ กว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ธรรมดานะคะสำหรับสิงคโปร์แต่ว่าทางสิงคโปร์เองมียุทธศาสตร์อย่างไรวันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะวางกันเป็นยุทธศาสตร์มานานแล้วหรือเปล่าคะสำหรับสิงคโปร์เรื่องดึงสมองจากต่างชาตินะคะ
ใช่ครับสิงคโปร์ถือว่าตัวเองเป็นประเทศที่เล็กนะครับแล้วก็รู้ว่าการที่มีแรงงานทักษะสูงจากต่างประเทศเข้ามาเป็นความสำเร็จในการพัฒนาประเทศจึงมียุทธศาสตร์ชัดเจนครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของยุทธศาสตร์ดูดสมองของสิงคโปร์ครับ
ก่อนอื่นคงจะต้องทำความเข้าใจกับความเป็นสิงคโปร์ก่อนนะคะว่าทำไมต้องตั้งเป้าดึงหัวสมองดึงแรงงานระดับสูงคะอาจารย์
คุณณัฐาครับสิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆนะครับปีนี้จะครบ50ปีนะครับเพิ่งตั้งไม่นานแต่ว่าสามารถพัฒนาประเทศจากเกาะเล็กๆนะครับกลายเป็นประเทศที่มีความสามารถในการแข่งขันนะครับการที่สิงคโปร์พัฒนาได้ถึงจุดนี้นะครับเพราะสิงคโปร์เข้าใจดีนะครับว่าจะต้องมีสมองของต่างประเทศเข้ามาช่วยนะครับสมองที่ว่าก็คือแรงงานที่มีทักษะสูงในขณะที่แรงงานอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือมือนะครับคือแรงงานที่มีทักษะไม่สูงเท่าไหร่เป็นกลุ่มที่สิงคโปร์ไม่ได้ให้ความสำคัญในการดึงดูดเข้ามาการที่สิงคโปร์พยายามดึงดูดแรงงานทักษะสูงหรือว่าสมองเข้ามานะครับ เป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยลีกวนยูแล้วนะครับว่า ประเทศใดก็ตามนะครับหากจะพัฒนาต่อไปโดยไม่มีแนวความคิดใหม่ๆเข้ามาถึงจุดหนึ่งประเทศนั้นจะพัฒนาต่อไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแรงงานทักษะสูงคือเครื่องมือสำคัญในการยกระดับความสามารถในการแข่งขันเพราะว่าทำให้เกิดความคิดใหม่ๆนะครับทำให้เกิดเครือข่ายทางธุรกิจนะครับและการที่คนต่างชาติเข้ามาทำงานกับคนในประเทศคนในประเทศเมื่อได้ทำงานกับคนเก่งๆก็จะเก่งขึ้นด้วยครับนี่คือเคล็ดลับประการหนึ่งของสิงคโปร์ที่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันสักเท่าไหร่ครับ
การวางวิสัยทัศน์แบบนี้ได้ปูพื้นมานานหรือยังคะอาจารย์
ตั้งแต่ทศวรรษ 1980 นะครับสิงคโปร์เริ่มทำการดึงสมองของต่างประเทศอย่างเป็นยุทธศาสตร์นะครับตอนนั้นสิงคโปร์เห็นแล้วว่าฮ่องกงจะกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของจีนแล้วคนในฮ่องกงจำนวนมากนะครับก็วิตกกังวลว่าภายใต้การปกครองของจีนนั้นจะยังมีความเป็นอยู่สุขสบายดีเป็นประชาธิปไตยหรือไม่จึงพยายามเคลื่อนย้ายออกนอกประเทศสิงคโปร์ก็ได้จังหวะนั้นนะครับในการเข้าไปติดต่อให้คนที่มีความสามารถสูงมาทำงานในสิงคโปร์นะครับต่อมานะครับเมื่อสิงคโปร์พัฒนาประเทศเป็นเศรษฐกิจฐานเทคโนโลยีนะครับต้องการยกระดับเทคโนโลยีของประเทศโดยประกาศตัวเองให้เป็น เมืองหลวงของสมองนะครับตั้งหน่วยดูดสมองจากต่างประเทศอย่างเป็นระบบครับและต่อมานะครับเมื่อขึ้นสหัสวรรษใหม่นะครับสิงคโปร์ต้องการพัฒนาประเทศเป็นเศรษฐกิจฐานนวัตกรรมต้องมีการสร้างสิ่งใหม่ๆสิงคโปร์ก็ใช้วิธีดึงดูดนักวิจัยดึงดูดนักวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศและช่วงหลังก็ดึงดูดนักลงทุนด้วยให้มาทำธุรกิจใหม่ๆโดยใช้ยุทธศาสตร์การอำนวยความสะดวกนะครับให้ข้อมูลกับผู้ที่จะเคลื่อนย้ายมาอยู่ในสิงคโปร์ให้สิทธิประโยชน์นะครับยุทธศาสตร์ที่สิงคโปร์ทำนั้นเป็นเอกภาพมากๆนะครับสิงคโปร์ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ เมื่อดึงเงินมาแล้วอยากจะให้ดึงเงินต่อไปได้ก็ต้องดึงคนเก่งๆมาด้วยนะครับและไม่ได้ดึงเฉพาะคนทำงานแต่หวังว่าในอนาคตนะครับเมื่อให้ทุนการศึกษานักเรียนต่างชาติเก่งๆรวมทั้งนักเรียนไทยเข้าไปเรียนสักพักหนึ่งก็อาจจะดึงทำงานต่อในสิงคโปร์อย่างนี้เป็นต้นครับ
แล้วคนทำงานที่ทางสิงคโปร์ดึงเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่ไปทำในตำแหน่งอะไรกันบ้างคะ
ครับคุณณัฐฐาครับจนถึงปัจจุบันมีคนต่างชาตินะครับทำงานในสิงคโปร์น่าจะประมาณ 1,300,000 คนนะครับส่วนใหญ่นะครับยังเป็นแรงงานทักษะต่ำอยู่แต่ว่าก็มีไม่น้อยนะครับที่เป็นแรงงานทักษะสูงคือเป็นผู้บริหารบริษัทต่างๆเป็นผู้จัดการนะครับเป็นนักวิชาชีพแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งเป็นแรงงานทักษะปานกลางนะครับเป็นนักวิชาชีพในระดับขั้นต้นนะครับเพราะฉะนั้นรวมนักวิชาชีพขั้นต้นกับนักวิชาชีพชั้นสูงและผู้บริหารจะมียอดรวมประมาณ 25% ของแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนั่นก็คือมีประมาณ 300,000 กว่าคนนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงมากใช่ไหมคะ
ครับสูงเมื่อเทียบกับประเทศอย่างประเทศไทยนะครับซึ่งมีสัดส่วนตรงนี้น่าจะประมาณ 5% ของแรงงานต่างชาติทั้งหมดเท่านั้นเองครับ
แล้วสิงคโปร์มีกลยุทธ์มีการให้ผลตอบแทนในระยะยาวยังไงคะเพื่อที่จะดึงมืออาชีพดึงนักวิชาชีพเข้าไปนะคะ
อย่างแรกนะครับที่สิงคโปร์ทำก็คือการแบ่ง ใบอนุญาตทำงานนะครับออกตามทักษะแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มกลุ่มแรกที่สุดก็คล้ายๆกับของไทยนะครับคือแรงงานทักษะไม่สูงกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เข้ามาได้แต่ว่าจำกัดจำนวนว่าให้เข้ามาได้กี่คนทำงานได้นานแค่ไหนนะครับเป็นกลุ่มที่เอาเข้ามายามจำเป็นเฉยๆ และสักวันหนึ่งก็อาจจะส่งกลับประเทศไป กลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่แรงงานทักษะปานกลางนะครับกลุ่มนี้กำหนดไว้ว่าจะได้ใบอนุญาตทำงานแบบนี้ต้องมีเงินเดือนนะครับ 2,200 ดอลลาร์สิงคโปร์ขึ้นไปนะครับมีสิทธิ์อาจจะอยู่ได้เป็นอยู่พำนักถาวรได้นะครับ2กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยดึงดูดมาทำเท่าไหร่
แสดงว่าให้สิทธิพิเศษกับคนที่มีความรู้เยอะมีทักษะสูงๆก็ยิ่งจะได้ค่าตอบแทนมากขึ้นนะคะ
ครับมี3กลุ่มนะครับที่รัฐบาลสิงคโปร์ให้ความสำคัญในการดึงดูดมาทำงานในประเทศเยอะนะครับมีกลุ่มนักวิชาชีพใช้ทักษะสูงเช่นเป็นวิศวกรนะครับเป็นสถาปนิกเป็นนักกฎหมายนะครับเข้ามาได้นะครับโดยไม่จำกัดจำนวนเลยนะครับไม่เก็บค่าธรรมเนียมไม่ต้องวางเงินค้ำประกันนะครับ แล้วถ้าทำงานสักพักหนึ่งจะได้สิทธิ์อยู่พำนักถาวรนะครับครอบครัวตามมาได้นะครับถ้าเป็นกลุ่มผู้บริหารมีหลักเกณฑ์ที่พิจารณาที่ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นและสุดท้ายนะครับก็มีกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการเพราะเขาอยากได้ผู้มาทำธุรกิจใหม่ๆเอาความคิดใหม่ๆเข้ามาก็ดึงดูดคนพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ
ประเทศไทยจะได้เรียนรู้อะไรคะจากยุทธศาสตร์แบบนี้ของสิงคโปร์นะคะ
สิงคโปร์เป็นประเทศที่รู้ว่าจะพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าต่อไปได้ต้องการความคิดใหม่ต้องยกระดับความสามารถในการแข่งขันยกทักษะของคนในประเทศนะครับกรณีเช่นนี้ทำให้สิงคโปร์วางยุทธศาสตร์ในการดึงดูดสมองของต่างประเทศอย่างเป็นระบบนะครับสำหรับประเทศไทยเป็นอย่างไรติดตามกันในสัปดาห์หน้าครับ
เป็นยุทธศาสตร์ที่ก็คงจะต้องดูกันนะคะน่าจะเป็นเรื่องที่ไทยสามารถถอดบทเรียนได้และจะเป็นเรื่องที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายในการดึงหัวสมองจากต่างชาติเพื่อมาร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศไทยได้อย่างไรนะคะติดตามกันครั้งหน้าสำหรับคิดยกกำลังสองค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ